ไปปรึกษาคนนั้นคนนี้เขาก็ห้ามว่า เออ ไม่ต้องขายหรอก เพราะว่ามันมีคนขายเยอะแยะขนมจีนอ่ะ แล้วก็ในหมู่บ้านอ่ะ มันจะมีคนทำขนมจีนขายอยู่แล้ว เขาขายมาหลายเป็น 10-20 ปีแล้วขนมจีนอ่ะ มันมีขาประจำขายอยู่แล้วไง ถ้าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่น ไม่ใช่ไปทำเหมือนคนอื่น เออ แล้วถ้าคุณทำเหมือนคนอื่น คุณก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันอร่อยกว่าคนอื่น มันดีกว่าคนอื่น คนเขาถึงจะซื้อ ไม่สำนึกบุญคุณ ไม่มีบุญคุณอะไรต่อกัน มีแต่รังเกียจเหยียดหยามเรา มันด่าเราว่าไงรู้ปะ วันที่เราขนของกลับบ้านมันด่าเราว่า ทำไมผัวมึงทิ้งแล้วเหรอ มึงหมดปัญญาแล้วเหรอ มึงถึงกลับมาบ้าน มันหาว่าเราผัวทิ้งหมดปัญญา มันถึงกลับมาบ้าน แล้วมันก็ไม่แหกตาดูด้วยนะ ไม่แหกตาดูด้วยนะ ไอ้รถที่เราขับไปน่ะ คันละล้านกว่านะ ฟอร์จูเนอร์ มันหลับหูหลับตาด่าเราแบบ ด่าแล้วแบบปัญญาอ่อนมาก มันหาว่าเราผัวทิ้ง ผัวทิ้งแล้วแบบหมดปัญญา เออ หมดปัญญาแล้วเหรอ มึงถึงกลับมาบ้าน ไอ้น้องชายมันด่าเราแบบนี้ เออ ผัวทิ้งหมดปัญญาแล้วเหรอ ถึงกลับมาบ้านมาแย่งสมบัติอะไรเงี้ย มันหาว่าเรากลับไปบ้านไปแย่งสมบัติมัน ดูมันว่าเราสิ มันหาเราว่าเราผัวทิ้ง ทั้งๆที่รถที่เราขับกลับบ้านนะ คันละล้านกว่านะเธอ เออ ถ้าเราเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกเราจะ <laughs> เออ ไม่ แต่ถ้าถึงแม้ว่าเราจะสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วไงอะ มันผิดตรงไหนเหรอ มันผิดตรงไหนเหรอ ที่เราจะกลับบ้านเราอะ บ้านที่เราสร้างเอง แล้วก็แม่เราก็อยู่เนี่ย เออ มันผิดเหรอ ที่เราสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วเรากลับบ้าน เออ มันผิดเหรอ แม่เราก็อยู่นี่ เงินบ้านหลังนี้เราก็เป็นคนสร้าง เราขนของกลับบ้านตัวเองมันผิดตรงไหน เออ ทำไมมันจะต้องด่าเราขนาดนั้นนะ มันจะไม่ให้เราอยู่ร่วมชายคา มันว่าเงี้ย มันไม่ให้เราอยู่ร่วมชายคา มันเกลียดเรา มันกลัวเราไปแย่งสมบัติมัน สมบัติอะไรของมันน่ะ มันไม่ได้เป็นคนสร้างอ่ะ เออ เราก็งงว่ะ เออ แล้วทีนี้ไอ้เรื่องน้องชายคนเล็กจบไปแล้ว ก็ไม่จบหรอก ก็ไม่คุยกัน หน้าก็ไม่มอง เพราะว่ามันด่าเราเจ็บแสบมาก หน้าก็ไม่มอง อันนี้เรื่องน้องสาวคนกลาง น้องสาวคนกลางก็ ตอนนั้นยังไม่มีโควิด ตอนนั้นยังไม่มีโควิด มันโทรมาหาเราเว้ย มันทำขนมจีนขายที่บ้านนอก แล้วทีนี้มันขายไม่ได้ เพราะว่ามันทำไม่อร่อย เออทำน้ำยาไม่อร่อยเขาก็ไม่ซื้อ เขาก็บ่นกันเต็มเลยว่ามันทำน้ำยาไม่อร่อย เออ ทำอาหารไม่อร่อย แต่อยากขายของขายอาหาร เออทำอาหารไม่อร่อยเขาบ่นกันเต็มเลยว่ามันทำไม่อร่อย แต่มันอยากขาย ทำไม่อร่อยก็ไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนซื้อแล้วทีนี้เงินที่เอามาลงทุนอ่ะ มันก็หมด หมดไปเรื่อยๆ แล้วมันต้องผ่อนรถด้วย ผ่อนรถแถมมีลูกสองคนอีก อีกคนนึง คนนึงย่าเลี้ยง คนนึงยายเลี้ยง อยู่ๆลาออกจากงานมาขายขนมจีนเธอ แถมต้องผ่อนบ้านอีก มีลูกสองคน สรุปไม่มีเงิน เงินก็ไม่ได้ส่งให้ลูก แถมเงินงวดรถก็ ชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะเธอ เออ สรุป พอชักหน้าไม่ถึงหลังปุ๊บ โทรหาพี่สาวเลยจ้า มันออกอุบาย มันออกอุบายโทรหาพี่สาวบอกว่าเนี่ย มาช่วยกูเปิดร้านส้มตำมั่ง เออ มึงทำกับข้าวอร่อย มึงทำส้มตำอร่อย เออ มาเปิดร้านส้มตำ มึงออกเงินกูออกแรง มันว่าอย่างนี้นะ เออ มึงออกเงินกูออกแรง ไอเราก็อยากช่วยน้อง เราก็รีบรีบกลับไปบ้านเลย รีบกลับไปบ้าน มันบอกมันไปหาที่ มันไปหาที่ได้แล้ว ที่ตรงนั้นน่ะเขาให้เช่า เออ ไปถามเช่า เปิดร้านส้มตำ เปิดร้านส้มตำขนมจีนอะไรเงี้ย โทรเรียกพี่สาวกลับบ้าน เนี่ย มึงออกตังกูออกแรงแล้วกำไรก็แบ่งกัน เออ ขายได้ก็แบ่งเงินกัน มันพูดกับเราอย่างนี้ เราก็โอ้ย เออ ก็ดีนะ จะได้มีอาชีพ จะได้มีอาชีพทำมาหากิน เราก็ไป เราก็ไปกลับบ้าน กลับบ้าน มันก็พาเราไปดูที่ ไอ้ที่ตรงเนี้ยนะ เป็นที่เปล่าๆ เนี่ย ตรงเนี้ย ที่ว่างเปล่า ทำเลดีอยู่ติดกับถนนใหญ่อะไรเงี้ย มันก็พาเราไปถามเจ้าของที่ โอ้เนี่ย ปล่อยเช่าไหม จะเช่าเปิดร้านส้มตำอะไรเงี้ย ทีแรกเขาก็ไม่ได้ปล่อยเช่าหรอก เราไปถามเขา ไปกันสามคนนะ สามพี่น้อง ไปถามเขา ถามเขาซะดิบดีเขาก็คิดว่าเป็นคนโตๆกันหมดแล้วเนาะเขาก็เลยปล่อยให้เช่า ปล่อยให้เช่าเขายังไม่ได้ใส่ราคาเลยนะ ว่าเช่าเดือนละเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นที่ว่างเปล่ามีแต่ป่า เขายังไม่พูดเลยว่า ให้เช่าเท่าไหร่ ไอ้น้องคนเล็กก็ไปพูดว่า ปล่อยเช่าได้ไหม1,200มาซ่าน ไอ้ควาย เขายังไม่ได้เสนอชื่อเลยไม่ใช่เขายังไม่ได้เสนอราคาเลยเสือกไปเสนอให้เขาเอง1,200ไอ้เวร ที่มีแต่ป่าไปเสนอให้เขา1,200เขาก็รีบตะครุบเลยสิคะ เดือนละ1,200เขาก็รีบตะครุบ รีบตะครุบเขาก็บอกโอเคโอเค ปล่อยเช่าปล่อยเช่าก็ได้อะไรเงี้ย ไปเสนอให้เขา1,200เวรจริงๆมากัน3คนพี่น้องเขาก็คิดว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่น่าเชื่อถือใช่ไหม เราก็โตแล้วนี่เราไม่ใช่เด็กๆ ไปคุยถามเช่าที่เขา พอถามเช่าที่เสร็จยังไม่ได้เซ็นสัญญานะ เจ้าของเขาก็บอกว่าให้ไปทำได้เลยไปทำได้เลยทำเสร็จแล้วค่อยมาจ่ายเงินกันอะไรเงี้ย ไอ้น้องสาวมันก็พาเราไปซื้อไม้ยูคาลิปตัส ไปซื้อสังกะสีไปซื้ออุปกรณ์ทำเพิงอ่ะ เพิงร้านส้มตำอ่ะ ไปซื้อหญ้า ไปซื้อไม้ยูคา เรานี่แหละเป็นคนจ่ายตังค์อ่ะ เราออกเงินหมดเป็นประมาณ10,000ประมาณ10,000ซื้อไม้ซื้อหญ้าคา จ้าง ไอ้นั่น ซื้อไม้ซื้อหญ้าคาไปสร้างไอ้ ร้านส้มตำ แล้วทีนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะก็กะว่าจะเปิดร้านส้มตำนั่นแหละ ก็ตกลงกันแล้วนี่ว่ามันเป็นออกแรงเราออกตังไง กำไรรายได้ก็แบ่งกันคนละครึ่ง สรุปยังไม่ทันได้เปิดเลย สร้างร้านเสร็จแล้ว เหลือแต่เปิดขายอย่างเดียว เหลือแต่ขนของไปขายร้านเสร็จแล้ว หมดประมาณ10,000กะจะเอาเล็กๆก่อนไงถ้ามันดีค่อยขยับขยายอะไรเงี้ย กลัวจะทุนจมอะไรเงี้ยกลัวทุนจม สรุปมันจ้างคนไปช่วยมุงหลังคา เออ มันจ้างคนแถวบ้านนั่นแหละ มันจะจ้างคนไปช่วยมุงหลังคา เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก มันจะได้เสร็จเร็วๆ ใช่ไหม ทำสองคนเมื่อไหร่จะเสร็จใช่ไหม เออ ก็เลยจ้างคนมาช่วยคนนึง แล้วเราก็ถามมันว่า มึงจ้างเขามาช่วยทำหลังคาหรือ เราถามมันแบบนี้ ถามน้องสาวเราอะ แล้วมันก็ไม่รู้มันไปโมโหอารมณ์เสียอะไรมาจากไหนอะนะ มันตะคอกใส่เรา เออ มันตะคอกใส่เราแล้วก็พูดว่า เออ แค่นี้มึงก็ไม่รู้เหรอว่าจ้างเขามา ใครจะมาทำให้มึงฟรีล่ะ อีควาย มันว่าเรางี้